ตอนนี้เราจะมาดู Monster Truck เพื่อนเป็นงาน Monster Jam
ผู้หญิงเหรอ
คนขับผู้หญิง
เฮ้ยไม่พอใจว่ะไม่พอใจไม่พอใจเฮ้ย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 
อยากไปยกล้อกับเขาบ้าง
ใจแม่ยก
เอาความอ่ะ โจ้ยร้านนี้ขายเสื้อเยอะว่ะสักตัววะล่ะ Monster Jam แต่เนี้ยผิดลิขสิทธิ์นะ bootleg bootleg bootleg
Bootleg เลยอันเนี้ย bootleg ของจริง
bootleg จัดเลย
Bootleg made in ยู เอส เอ
ลองลองดูดิว่าตัวเท่าไหร่
How much How much for one shirt How much fifty fifty
อ๋อ
สิบห้าเหรียญ
โอ้ยสวยนะ
Yeah.
fifteen โอ้ยนี่
อ๋อเหมือนกัน แต่คนละสี
อันนี้นะครับตะเข็บคู่เฮ้ยแต่ไม่ไม่ข้างมีเป็นทัวร์
ข้างหลังโอ้ยมีลายรถทัวร์ อ๋อ
สนามคริปโตสนามเดียวที่แข่งเอ่อบาส เอ็น บี เอ ของทีมเลเกอร์
ใช่วันนี้เราก็จะมาดูบาส เอ็น บี เอ นะ
ไม่ใช่
เลเกอร์
ตอนนี้เราจะมาดู Monster Truck เพื่อน
Monster Jam
เออเป็นงาน Monster Jam
เป็นงานแบบกูว่ามีแค่ในอเมริกาปะที่หาดูแบบได้ง่ายที่อเมริกาถ้าต่างประเทศน่าจะยากมาก
น่าจะเป็น culture วัฒนธรรมเลยว่าถ้าสมมติเราไปงานคาบูมมาแล้วใช่ป่ะ
จริง
อันนั้นคืออนุบาล
อ่ะ
ถ้าเทียบกับงานเนี้ย
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูว่าจริงๆแล้วแม่งความโหดของการขับรถ Monster Jam แม่งโหดแค่ไหน
จัดไป
นี่ดูเขาไม่ขายพวกอุปกรณ์ข้างหน้ากันเสียงอะไรเงี้ย
เราอยู่ใน stadium เขาแล้ว
เอ๊ะตัวละยี่สิบห้าเอง
ตัวรีผ้าข้างนอกตัวเท่าไหร่ครับ
สิบห้า
ถูกกว่ากันสิบเหรียญ
ซื้องานลิขสิทธิ์ดีกว่าเปล่า
อ่ะ แต่ถ้าคนไม่รู้คนไม่แคร์
แล้วแต่แต่ถ้าเป็นกูอยากเก็บให้มันมีคุณค่าจริงๆกูซื้องานถูกลิขสิทธิ์ดีกว่า
อ่ะ เดี๋ยวเรายังไงต่อมันใกล้งานยังวะการเริ่มยัง
มัน มันเริ่มทุ่มครึ่งนี้เพิ่งทุ่มหนึ่ง
พี่โนตจะกินอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยโอเค
มีป๊อปปงป๊อปคอร์นซื้ออะไรกินไหมล่ะเอาดิ
กินเบียร์เออ
กินเบียร์ใช่ปะโอเค
กินเบียร์แล้วก็กินขนมน่าจะ
อ่าได้ได้
ได้
น่าจะเดินไปทางเนี้ยหนึ่งศูนย์เก้า
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่างานอย่างเงี้ย เบียร์ราคาเท่าไหร่
ถ้าไปตอนนั้นเราไปงานวัดมาเบียร์แก้วละยี่สิบห้าเหรียญไปงานชาติมาน้ำแตงโมปั่นแก้วละสิบห้าเหรียญเดี๋ยวมาดูว่าถ้าใน stadium แบบเนี้ยเหมือนงานในโดมอ่ะจะเบียร์แก้วละเท่าไหร่
อ่ะจะไป ร้านค้านี้ยังไงครับตั้ม
ไม่ต้องมีแคชเชียร์
ไม่มีแคชเชียร์หมายความว่าเราหยิบของฟรีแล้ววิ่งออกไปได้เลย
ใช่ ไม่เขาคิดคือเขาเขาจะเห็นเว้ยว่าเราหยิบอะไรไปแล้วเดี๋ยวมันจะคิดเงินเข้าบัตรเครดิตเรา
อ่าโอเค
ก็คือแบบเร็วอะไรอ่ะ
เป็นบรูซโรเซ่
อุ้ย
กระป๋องเท่านี้สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สบายแล้วกระป๋องเดียวอยู่แล้ว
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ สบายแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนร้านนี้อันตรายว่ะทำไมรู้ปะ
ยาวแล้ว
เพราะว่า
ไม่มีราคา
ใช่ดิแล้วแม่งคิดในบัตรเครดิตเราด้วยเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ด้วย
แล้วถ้ามันแพงทำไงอ่ะ อันเนี้ยแม่งแน่นเลยอ่ะ อันเนี้ยแค่กระป๋องเดียว ไอ พี เอ นะครับ เป็น Hazy เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Lion อันนี้เคยกินแล้วรสชาติดี
ขนม
ขอให้เปิดด้วย
When you walk out, it charges.
ใช่ โอ้ ก็นี่ไง แค่เดินออกไปมีเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะชาร์จตังค์
แล้วจะรู้ได้ไงบัตรใครเป็นบัตรใครอ่ะ
ใครหยิบอันไหน
เขาจะรู้ได้ไงว่าบัตรไหนเป็นบัตรไหนวะ
ไม่รู้ว่าผมสแกนโทรศัพท์ตอนเข้าไปอ่ะ ใช่ผม
อ๋อใช้ Apple Pay เหรอ
ใช้ Apple Pay
เฮ้ยมันมีแอร์ว่ะ
ใช่ งานนี้สบายเลยมีแอร์
โอ้ยตื่นเต้นน่ะ
ตื่นเต้น
ใกล้จัด
เฮ้ย ตรงนี้เหรอ ตามไปดูค่าเบียร์มาแล้วเท่าไหร่วะ
กระป๋องละยี่สิบ
ยี่สิบเหรียญ เหมือนทุกงานที่เราไปนะครับ เบียร์กระป๋องละยี่สิบเหรียญ ไม่มีต่ำกว่านี้ละ
ถ้าเป็นงานแบบงานอะไรเงี้ยแม่งยี่สิบบวกคืออันเนี้ยเขาไลฟ์ด้วย
เออ อ่า
แล้วคือมันเป็นการแข่งขันจริงๆคือตอนนี้นักแข่งอ่ะก็คือแข่งเพื่อเก็บคะแนนกันไปเรื่อยๆ
อ๋อ โอเค
แล้วก็เป็นแบบกรรมการนักพากย์ว่าเอ้ยวันนี้มีใครตัวเด่นตัวดังบ้างอะไรเงี้ย
อ่า เย้โอ้ยเด้อร้องโคตรดีอ่ะ เอ๊เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว มาเลยเปล่า มาเลยเปล่า driver อ๋อนั่งนะ driver
เฮ้ยไอ้ผู้หญิงเหรอ
เออว่ะ คนขับผู้หญิง อุ้ยนี่ไง นี่ไง เฮ้ย มีไฟ มีไฟ อุ้ย เสียงมาแล้ว โอ้
อันนี้แข่งแบบแข่งความเร็ว
อ่า ความเร็ว อ๋อ
สีสีเขียวชนะ
สีสีเขียวชนะคือใคร
ใครวนรอบนึงก่อน
เออ ใครบอลรอบหนึ่งก่อนชนะ แสดงว่าคนขับฉลามผู้หญิง
เออคนขับผู้หญิงมาจากแคลิฟอร์เนียเหมือนกัน
Ashley Sanford.
โอ้ โดจริงจริงจริง อันนี้รอบชิงแล้วรอบชิง เฮ้ยแม่สีแดงชนะ เฮ้ยไม่พอใจว่ะไม่พอใจไม่พอใจเฮ้ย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 
Up out there on the track. Give it up one more time for Mike Christensen, Vendetta.
มึงดูคนกับรถดิ
Each and every turn, the way that he was cutting it. So let's catch up with Mike Christensen, Vendetta.
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มไอ้ตั้มยกมือเร็วถึงว่าถึงว่าเอ้ยถึง ตอนนี้เป็นแข่งแบบลีลา
แข่งลีลาแบบยกล้อสองล้อ
เออ
สี่จุดเจ็ด
Four point seven one.
น้อย
เขาพลาดด้วยไงพลาดแล้วแล้วลงเร็วด้วยไง
พลาดน้อยอะเมื่อกี้เออ
Fantastic job from Ashley Sanford, but will it put
นี่
เจ็ด จุดสามแปด
her at the top? seven point one three eight.
ที่หนึ่ง ตอนนี้คือที่หนึ่ง
You got a new leader.
เฮ้ยเมื่อกี้มันมีสแกนให้สกอร์ได้ด้วย
ใช่คนคนดูทุกคนสามารถให้คะแนนได้แล้วเขาไปรวม
เออ นี่
ใช่
คันนี้ที่หนึ่งคันนี้ที่หนึ่ง
อันนี้แม่งโหดสัตว์
สีเขียว
เอาไปเลยเอาคะแนนไปเลยเฮีย
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ไอ้เหี้ยยาวๆอยู่ยาวๆ
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
Weston Anderson, great. The score to beat is a seven point one three eight.
โอ้โห
You got a new leader, nine point Weston Anderson,
เป็นไงครับ
อยากไปยกล้อกับเขาบ้าง
But this next competitor is not
อาจารย์แม่ยก
going.
อย่าได้อย่าได้อย่าได้มีขีดด้วย
ยกโคตรนานยกโคตรนาน
On the pod. Throws the steering wheel out the window.
แอนโตมีพ่นไฟพ่นไฟ
เอาโยนพวงมาลัยออกจากรถไอ้เหี้ย
ยกพวงมาลัยด้วยเหรอ
โยนพวงมาลัยจากรถ
Put it the top. Wow, that was a close one right there. He takes it.
คนนี้ได้ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
คนที่ยกนานๆอ่ะเออยกสองร้อย
ที่หนึ่งใส่ยกสองล้อ เดี๋ยวมันจะมีแบบ trick แตกต่างออกไปเดี๋ยวรอดูว่าต่อไปจะเป็น trick อะไรเรามาสรุปราคาค่าตั๋วไหม
เออได้ค่าตั๋วเท่าไหร่วะ
เผื่อคนดูอยากรู้ว่าค่าตั๋วเท่าไหร่
เท่าไหร่วะตั้ม
ค่าตั๋วที่กูซื้อที่นั่งตรงนี้นะใกล้ๆแบบนี้นะ
เออ
หกสิบสองเหรียญต่อที่นั่ง
ไอ ถูกจัดเลย
ก่อนที่จะเข้ารอบต่อไปที่เดือดๆเราขอฝากสิ่งที่น่าสนใจไว้หน่อย
แขนกูว่ามันเป็นสิวเว้ยพูดแล้วสบู่ยี่ห้อเนี้ยฟอกกับแขนด้านเดียวต้องมาดูผล
อ่ะดูผลลัพธ์โหเนียนกว่า
อ่ะ แบบเดี๋ยวคนไม่เชื่อ
แล้วเนี่ยมีจุดวะ
ไอ้
ทำไมมึงไม่ใช้สอง
ได้ คนใช้สบู่บ้านๆควรใช้สองด้านหรือทั้งหลังทั้งตัวนะสบู่สมุนไพรไทยจากชาวบ้าน
อือ
สั่งซื้อได้แล้วที่ ไลน์ แอดบ้านๆตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่สามก้อนแค่สองร้อยเจ็ดสิบเก้า
Morgan G C B Racing and then getting the victory in two-wheel skills.
ขวัญใจแม่ยกตอนนี้อยู่อันดับ หนึ่งว่ะ
He has twelve points.
ใช่
First,
ต้องบอกว่ามันมีคะแนนรวม
ใช่
ตอนนี้เกมดิกเกอร์ได้ที่หนึ่งอยู่มึงว่า Monster Jam จัดครั้งแรก เมื่อปีอะไรวะ
World Champion ปีสองพัน
ยันโดเกิดมาแล้วยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปี
คือไม่ Monster Jam มันเกิดมาก่อนหน้านั้นนิดนึงเว้ยแต่ว่าจัดแข่งเป็นแบบ
อ่า
World Champion อะระดับโลก
เวอร์เลยระดับโลก
เก็บคะแนนเพื่อชิงแชมป์ระดับโลกอะคือปีสองพัน
อ่ะ ยันโดจัดมานานมากแล้ว
ที่เว ที่เวกัส
เดี๋ยวเขาเตรียมตัวเป็นขับมอเตอร์ไซค์แล้วเปลี่ยนสนามแล้วเป็นมอเตอร์มอเตอร์คอร์ส
มีโชว์ มอเตอร์ไซค์ขั้นขั้นโชว์แป๊บนึง
โอ้ยันโด
เจโด เฮียเท่ว่ะ เย้ โอ้โห ไอ้เหี้ย แม่ปล่อยมอไซค์อ่ะ ปล่อยไปเลย
ปล่อยมือ
ปล่อยไปเลย
Picks up speed. Here he goes.
โอ้โห
Let's make some noise for Javi
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาขับมา
Overall event leaderboard as we get into the second Gravedigger is at the top with fourteen
ครึ่งชีวิตอ่ะยี่สิบปี ขนาดไหนอ่ะ
เขาบอกเขาทุ่มเททุกอย่างใน
points. Armando Castro, El Toro Series three behind the first place spot.
ชีวิตอะเพื่อที่จะย้ายมาอยู่ อเมริกาแล้วขับรถมอเตอร์คอร์ส
And then Jurassic Attack,
โชว์อะ
ต้องบอ กว่าถ้าไม่รักก็ทำไม่
Dalton White over ten points, comes home four behind.
ได้แบบเนี้ย
So
ไหนๆก็ไม่กี่มอมีมอไซค์แล้ว ถ้าอยากสั่งอะไรมอไซค์ในอเมริกา จักรยานหรือรถยนต์นะ สั่งได้ที่เพจช็อปหน้าม้า
ส่งของ
ส่งกลับไทยภายใน ห้าถึงเจ็ด วัน หรือสินค้าอื่นๆในอเมริกา ส่งกลับไทยภายใน ห้าถึงเจ็ด วันครับผม เคยเห็นมาว่าตอนขั้นรายการอ่ะ เขาจะเหมือนเอาเอากล้องไป
อ่า
ถ่ายคนดู อย่างอันเนี้ย flex cam ก็คือให้ทำท่าอย่างนี้ มีกล้าม
คือเวลาคนกล้องส่งที่ไหนมันก็จะมีก็ทำท่าตามอ่าอันนี้เป็น
ใช่
dance cam คนแม่งก็เต้นกันใหญ่เนี่ยโยนพวงมาลัยไปแล้ว
โยนพวงมาลัยอีกแล้ว
เย็ดเคตอนนี้
Now, remember, this is the pinnacle of the
ขวัญใจ แม่ยกยังอยู่ อันดับหนึ่งอยู่
Grave Digger Grave
sports, and if you have not
ยังยังไม่ได้ที่หนึ่งรายการไหนเลยนะ
Digger
for this one, they must complete the first
แต่คือทำคะแนนได้ ดีทุกรอบเลย
อ่า
fifteen seconds to qualify.
ก็เลยได้ที่หนึ่ง มาแล้วมาแล้วตีลังกาป่ะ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 
It looks like she's lining up and taking her time, so we might see it.
ตีลังกาเหรอตีลังกาเห รอ ตีลังกาเหรอ
Will she be the first one? She's going for it.
เอาคอมอ่ะ
Let's bet fifteen seconds on the board. Look at it, super glued to the action. Megalodon is put her at the top. nine point five five.
ต้องที่หนึ่งต่อให้คว่ำก็ต้องที่หนึ่ง
เองไอ้เหี้ย
เพราะว่ากล้าเสี่ยง
อ้าว ขวัญใจแม่ยกไอ้เหี้ย ได้ที่สองของรายการ
เดี๋ยวเรามาสรุปงานนี้หน่อยดีกว่าตั้มว่ารู้สึกยังไงบ้าง
กูว่ากูก็มันนะมันกว่ารอบที่แล้วเยอะเลย
อ่ะ กูรู้สึกว่าเขายังกักอยู่เขาทำได้มากกว่านี้กูรู้เลย
เออเออเออ
แต่ละคันอาจจะทำได้มากกว่านี้แต่เขาก็เหมือนหลบให้กันหมายความว่าไม่ใช่ว่าคนคนหนึ่งจะชนะทุกๆการ
จริง
competition การแข่งขัน
อ่า
อย่างเช่นนี้คนนี้ได้รางวัลวิ่งเร็วไปแล้ว ครั้งต่อไปแข่งโดนัทก็อาจจะเป็นคนนี้ก็อาจจะหลบหลบให้กัน
ใช่ หลบหลบ
ให้ให้หลายๆคันได้เด่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
งานที่เป็น world tour อาจจะแบบ grand กว่านี้
ใช่แต่กูช็อกตรงที่แบบมีผู้หญิงไง
ใช่ใช่
สองคนนุ้ย
สองคนและเก่งด้วย
สมมติว่ามึงเจอผู้หญิงคนเนี้ยแบบยืนอยู่อ่ะ
เออ เออ
แล้วแบบคุยกับเขาคุยไปมาแล้วแบบเออ
อ่า
พี่พี่น้องน้องทำอาชีพอะไรอ๋อหนูขับ Monster Jam เป็นอาชีพ
Monster Truck อ่า
วะ เจ้าสัตว์อ่ะแล้วเก่งด้วยเนี่ยเออ
เก่งด้วย วันนี้ไม่มีอะไรแล้วเปื่อย Day ก็เปิดโลก
พอแล้วพอแล้วมามาอีเวนต์ให้ดูเฉย
มางานอีเวนต์ เออโอเค แล้วก็ฝากดีกว่าไป support มีทั้งหมวก Yes Ma'am ที่
หมวก แล้วก็มีเสื้อรุ่นใหม่คอลเลกชันสาม
เป็นรถชิป
ใช่มาพร้อมโปสเตอร์ด้วย
อ่า ใช่ครับ ก็ไปสั่งกันได้ที่ ไลน์ แอด Boring Shirt ฝากแค่นี้แหละครับ ไว้เจอกันอีเวนต์หน้าดีกว่า
Your heart is beating loud again and and I'm not afraid to fight against the world for you, fight against the world, my baby, one that keeps me alive.